สรุปใครบ้างที่มีสิทธิ์ได้รับเงินคนละครึ่งเฟส 5 คณะรัฐมนตรีเขาก็แจ้งแล้วนะคะว่าจะแจกเงิน 800 บาทต่อคนนะคะในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ซึ่งรวมจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยประมาณ 2.12 หมื่นล้านบาท และสามารถใช้จ่ายโครงการนี้นะคะ เริ่มวันที่ 1 กันยายน 2565 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 สำหรับกลุ่มคนนะคะที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 4 มานะคะ ก็คือคนที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งรายเก่าๆนั่นเองนะคะ กลุ่มนี้นะคะต้องไปยืนยันการรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะคะ ระหว่างวันที่ 19 สิงหาคมถึงวันที่ 14 กันยายน 2565 นี้นะคะ ภายในเวลา 22.59 นาฬิกานะคะ ของวันที่ 14 กันยานะ ถ้าเลยกำหนดเวลานี้นะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ สมมุติเพื่อนๆเข้าไปเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 14 กันยาเนี่ยก็หมดสิทธิ์แล้วนะคะ ก็คือเลยเวลา 22.59 นาฬิกาไปแล้วนะ กลุ่มที่ 2 ค่ะทุกคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ก็คือผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเลยนะ หรือผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการอื่นๆนะคะ หรือที่ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเนาะ ก็สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ได้ใน www.konlakrung.com นะคะ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมถึงวันที่ 1 กันยายน 2565 นี้นะคะ ถ้าเราได้รับสิทธิ์โครงการนะคะ เขาก็จะส่ง SMS นะคะ มาที่เบอร์โทรศัพท์ของท่านนะคะ ผ่านเบอร์ที่ได้ผูกไว้กับการลงทะเบียนใน www.konlakrung.com นะคะ หลังจากที่ได้สิทธิ์แล้วนะคะ เราก็ต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมานะคะ ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ต้องเริ่มใช้สิทธิ์นะคะ ภายในวันที่ 14 กันยายนนะคะ 2565 ถ้าเกินนี้นะคะจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ ต้องเริ่มใช้สิทธิ์ภายในวันที่ 14 กันยายน ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปใช้จ่ายได้นะคะ หากว่าได้รับสิทธิ์เนาะ หลังจากวันที่ 14 กันยาถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวการใช้จ่ายเขาก็จะตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะทุกคนคณะรัฐมนตรีเขายังช่วยเหลือบุคคลที่มีบัตรประชาชนนะคะ ที่เคยได้รับเงินของโครงการที่ผ่านมานะคะ เป็นโครงการช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ย คนกลุ่มที่มีบัตรประชาชนกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะได้รับเงินนะคะ โอนเข้าบัตรประชาชน 200 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ระหว่างเดือนกันยาถึงตุลานี้นะคะ ก็สามารถไปใช้จ่ายได้นะคะ เดือนละ 200 บาทต่อคนนะคะ และสำหรับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เช่นกันนะคะ ก็จะได้รับเงิน 200 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะจำนวน 2 เดือนนะคะ กันยาตุลาเนาะ ก็สามารถไปใช้จ่ายกันได้นะคะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาบอกกันในคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ใครไม่เข้าใจอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ และใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง Rose Thiyada นะ ก็สามารถกดนะคะติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ Rose Thiyada นะคะ ขอบคุณค่ะ